เอาเลย
อ่าสวัสดีครับผมนะครับจะมารีวิวอุปกรณ์ติดหล่มนะครับจาก Lazada นะครับ ดูซิว่าร้อยกว่าบาทนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับจากเดิมนะครับ ผมเอาไม้มาผูกนะครับ ตอนนี้มันหลุดนะครับ มันไม่ขึ้นมันอันตรายมากนะครับ ไม้มันอาจจะฟาดเราได้ เรามาดูอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ผลจริง ๆ หรือเปล่า ติดตั้งยังไงครับ นี่เข้าไปข้างในนะครับ
โอ้มันเจ๋งมากเลย
เข้าไปใกล้ตรงนี้ลูกเข้าไปใกล้ตรงนี้ อันนี้เราก็ล้วงมือเข้าไปข้างในนะครับ ล้วงมือเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะหยิบ เชือกออกมานะครับ นะครับ นี่นะครับ เราสาวเชือกมาแล้วนะครับ อันนี้เราต้องซ่องใส่สองล้อเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าล้อไหนมันจะฟรีนะครับ นี่นะครับ เราเปิดกิ๊บนี้ขึ้นมานะครับ เสียบไปทางด้านหลัง แล้วก็ดึงให้แน่นปึ๊บปึ๊บ ดึงให้แน่น นี่จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ตามมาครับ นี่นะครับ ล้อนี้ของเราก็ติดหล่มนะครับ มาดูล้อนี้นะครับ ล้อนี้ของเราก็ติดหล่มเหมือนกันนะครับ นี่เราก็ เอื้อมมือเข้าไป เราจะไม่เหมือนล้อที่มันทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นล้อเดิม ถ้าเป็นล้อแต่งนะครับ มันจะใส่ง่ายกว่านี้เพราะ ซี่ของ ล้อรถมันใหญ่กว่านี้ครับ นี้เราก็ต้องเอาเข้าไปครับ ดูนะครับ เปิดนะครับ เสียบเข้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เปิดกิ๊บอย่างนี้นะครับ นะครับ ดึงให้แน่นปุ๊บ แบบนี้ครับ เราลองไปสตาร์ทรถดู ยืนตรงนี้ครับ ว่ารถเราจะขึ้นไหม ยืนตรงนี้ครับ ยืนถ่ายตรงนี้ครับ ยืนถ่ายตรงนี้ให้พ่อนะครับ ดูนะครับว่ารถเราจะขึ้นไหม วิดีโอมันรันอยู่ไหมครับ มาดูนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับ ได้ผลจริงๆครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก แจ๋วแจ๋ว